คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร เด่นร้อยบนนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ที่เข้าต่อเนื่อง เดินสถิติเดินดีเดิน เริ่มเดินดีนะครับ พอๆกับสูตรในส่วนของ เด่น10บนเลยนะ เข้ามา13งวดแล้วครับ ที่เริ่มเดินดีนะ โอเค แต่ว่านี่เป็นสูตรเก่านะครับ ที่เข้าต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับ ก็เราลองมาเดิน ดูแล้วกัน ผมจะคำนวณคร่าวๆ 8-9 งวดให้ดูแล้วกันนะครับ เริ่มเดินดีตั้งแต่ 16 ธันวาคม 62 นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ที่เข้าต่อเนื่อง สูตรใหม่ก็คือผมถ้าเขียนสูตรใหม่แสดงว่าสูตรเป็นสูตรที่ปรับปรุงมานะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและนำไปประกบคู่ดูนะครับ 1 มีนาคมครับ ออก 875 938 2 ตัวล่างออก 98 ใช่ไหม โอเคเรามาดูนะครับนำในสูตรนี้ก็จะนำหลักร้อยครับ บวกด้วย นะครับ หลักหน่วยครับของ 3 ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ บวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัว หน้าครั้งที่2นะครับ ก็เป็น9บวก4บวก3นะครับ4บวก3เป็น7 7บวก9เป็น16นะครับ16บวกด้วยค่าคงที่ตรงนี้ก่อนนะ ด้านซ้ายเสร็จแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ไปทางด้านขวามือนะครับ16 16บวก3ครับเป็น19ใส่9ครับ บวกด้วย5คงที่ครับเป็น4บวกด้วย3คงที่ครับ บวกด้วย8คงที่ครับเท่ากับ2บวกด้วย3คงที่ครับเท่ากับ5ได้9 4 2และ5นะครับ9 4 2และ5นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรเด็ดหลักร้อยนะ16 มีนาคมครับ ออก503 446ครับ2ตัวล่างออก77นะครับ เห็นไหมครับเลข4ครับ เด่นเข้ามา ในส่วนของหลักร้อยเห็นไหมครับ แถมมาในหลักสิบด้วยเห็นไหมครับ โอเคครับ16 มีนาคมครับ ออก503 446ครับ2ตัวล่าง77ใช่ไหมครับ นำในส่วนของหลักร้อยครับรางวัลที่1นะครับ บวกด้วยนะครับ หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วย หลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับก็คือ2บวก2 2บวก6นะครับบวก4เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น12 12บวก3คงที่ครับเป็น15ใส่5ครับบวกด้วย5คงที่ครับเป็น10นะครับบวกด้วย8คงที่ครับเป็น8ครับใส่8บวกด้วย3คงที่เพิ่มเข้าไปครับเป็น1ได้5 0 8และ1ครับ5 0 8และ1แล้วก็มาดูกันนะครับ5 0 8และ1 16พฤษภาคมครับออก051 095ครับ2ตัวล่างออก22ครับ เลข0ครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเห็นไหมครับ ของรางวัลที่1นะครับ เลข5ครับแถมมาในหลักหน่วยด้วยเห็นไหมครับ16พฤษภาคมครับ63ออก051 095และ2ตัวล่าง22ครับ หลักร้อยครับรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับของ3ตัวหน้าครั้งที่3บวกด้วยหลัก หน่วยครับของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับก็เป็น0บวก0บวก2ครับคำตอบก็คือได้2ได้ผลรวม2 2บวกด้วย3คงที่ครับ2บวกด้วย3 2บวกด้วย3เป็น5ครับใส่5บวกด้วย5คงที่ครับเป็น0บวกด้วย8คงที่ครับเท่ากับ8แล้วก็บวกด้วย3คงที่แล้วครับเพิ่มเข้าไปเป็น1ได้5081ครับ5081นะเรามาดูกันต่อนะครับ1มิถุนายน63ครับออก831567ครับ831567 2ตัวล่างออก24นะครับหลักร้อยครับสูตรนี้หลักร้อยนะครับเข้ามาตำแหน่งเห็นไหมครับหลักร้อย โอเคอันนี้เข้ามาตัวเดียว1มิถุนายนครับออก831567 831567นะครับ2ตัวล่าง24นะครับ นำในส่วนหลักร้อยรางวัลที่1ครับบวกด้วย หลักหน่วยครับ หลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับบวกด้วยหลักรอง3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ5บวก9บวก2 9บวก2 9 10 11 11บวก5เป็น16 16บวก3 16บวก3เป็น19นะครับใส่9ทันไหมเอ่ยผมพยายามไป กลางๆนะ บวกด้วย5คงที่ครับเท่ากับ4บวกด้วย8คงที่ครับเท่ากับ2บวกด้วย3คงที่ครับบวกด้วย3คงที่นะครับเท่ากับ5ได้9425นะครับ9425แล้วก็ลองดูกันครับ16มิถุนายนครับออก516967ครับ516967 2ตัวล่างออก64นะครับ หลักร้อยครับรางวัลที่1ครับเห็นไหมครับเข้ามาเลข9 นะครับถูกต้องนะ โอเคครับ16มิถุนายนครับ516967ครับ2ตัวล่างออก64นะครับ นำหลักร้อยวันที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับบวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัว หน้าครั้งที่2 8บวก6บวก9 9กับ9กับ8เป็น17 17บวก6 17บวก6เป็น23โอเค23 23บวก3คงที่ครับเท่ากับ6บวกได้5คงที่ครับเท่ากับ1บวกได้8คงที่ครับเท่ากับ9บวกได้3คงที่ครับเท่ากับ2ได้6192ครับ6192นะ6192นะครับลำดับนะครับ1กรกฎาคมครับออก อะไร ออก347ครับ2582ตัวล่างออก83นะครับ หลักร้อยครับหลักร้อยเลข2ครับ 1กรกฎาคมครับหลักร้อยรางวัลที่1ครับ บวกด้วย หลักหน่วยครับของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับก็คือ0บวก2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7ใส่7ครับ บวกได้5คงที่แล้วครับ บวกได้5คงที่ไปเป็น2บวกได้8คงที่แล้วครับเท่ากับ0บวกได้3คงที่เพิ่มเข้าไปครับเป็น3ได้7203ครับ7203นะครับลำดูนะครับ7203 16กรกฎาคมครับออก873 286ครับ873 286 2ตัวล่างออก53นะครับ873 286 2ตัวล่างออก53เรามาดูครับ เราโยงก่อน เลข2ครับก็มันตำแหน่งหลักร้อยเห็นไหมครับของรางวัลที่1นะครับ อันนี้คำนวณถูกต้องนะ โอเคครับ16กรกฎาคมครับออก873 286 2ตัวล่างออก53ครับ หลักร้อยครับรางวัลที่1บวกด้วยนะครับหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ5บวก0บวก2ครับเป็น7นะครับ7บวก3ครับเป็น10ใส่0บวกได้5คงที่ครับเท่ากับ5บวกได้8คงที่ครับเท่ากับ3นะครับ5บวก8ก็เป็น13เนี่ยก็ใส่3บวกได้3คงที่ครั้งสุดท้ายครับเท่ากับ6ได้0536นะครับ0536นะครับเรามาดูนะครับ1สิงหาคมครับออก569391ครับ569391 2ตัวล่าง93นะครับ เลข3ครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเห็นไหมครับ 1 สิงหาคมครับ 5 6 9 3 9 1 2 ตัวล่างออก92นะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อยรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลัก หน่วยครับของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัว หน้าครั้งที่2นะครับก็เป็น5บวก1เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ9บวกด้วย3คงที่ครับ9 10 11 12ใส่2แล้วก็นำมาบวกด้วย5คงที่แล้วครับ บวกด้วย5คงที่ เป็น7บวกด้วย8คงที่แล้วครับ บวกด้วย5คงที่จะเป็น7 7บวก7บวกด้วย8คงที่ครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15ใส่5บวกด้วย3คงที่ครับเท่ากับ8ได้2 7 5 8นะครับ2 7 5 8แล้วก็นำมาดูในส่วนของ ตำแหน่งของ หลักร้อยใช่ไหมได้2 7 5 8นะ เดี๋ยว เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ได้2 7 5 8นะครับอันนี้ของเป็น1 สิงหา63เห็นไหมครับ เลข8ครับ เข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เขียนเป็นของ16 สิงหาคม63นะครับ ออก945811ครับ2ตัวล่างออก88นะครับเรามาดูนะครับ สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก หลักร้อยรางวัลที่1ครับ บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวหน้าที่1ครับ บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ6บวก2เป็น7 7บวก8เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น15ป่ะครับ เดี๋ยวก่อน6 7 8 6 7 8ได้8 8เป็น16สิ อันนี้เป็น8เป็น16 16บวก3ครับ16 17 18 19ได้19ได้19ใส่9ครับ9บวก5เป็น14 4บวกอีก8ล่ะ4 8 9 10 11 12 12ใส่2 2บวกอีก3เป็น5ได้9425นะครับ9425ไม่รู้ตัวเลขใดจะมานะครับ กดติดตามแล้วลองนำไปเทียบดูนะครับอันนี้เป็นสูตรของเด่นหลักร้อยบนนะครับที่เข้ามาแล้วทั้งหมด13งวด เป็นสูตรเก่าครับตั้งแต่16ธันวาคม62ครับของปีที่แล้ว นะครับ9425ครับ กดติดตามก็จะเห็นครบได้ทุกสูตรนะครับ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจแชร์ขึ้น Facebook ให้ด้วยก็ได้ก็จะดีมากเลยนะครับเอาไว้ดูไว้ วนไปวนมาวนมาวนไปก็ได้นะฮะ <laughs> นะครับก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีเวลามีสูตรใหม่ๆก็จะได้เห็นครบในทุกสูตรนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตาม นะครับ ครับเดี๋ยวพบในสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ